สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพื่อนต่างช่องทุกคนนะคะมื้อนี้ครัวนางน้อยกับมีเมนูเด็ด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 ๆแบบบ้านๆเฮาค่ะบ่ได้เลิศหรู perfect อีหยังดอกค่ะ มาเฮ็ดกินมื้อนี้มีเมนูจ่ามปลาเข็งหรือปิ้งปลาเข็งปลาหมอนี่แหละค่ะ ก็อบเกลืออบเกลืออย่างไรจ้ามปิ้งเตาถ่านแล้วก็สิตำหหุ่งเหิมพี่น้องเอ้ยส้มผักเสี้ยน กินบ้านๆเฮานี่แหละกับหนึ่งข้าวไหม้มาเนี่ยถ้ามีเวลาก็สิไปซื้อเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนเลยพี่น้องเอ้ยปลาเข็งมาเลยบืน <laughs> มาเบิ่งกันค่ะ เอาง่ายๆนี่แหละค่ะ กินแซ่บๆง่าย ๆ แบบง่าย ๆ บ้านเฮานี่แหละค่ะ พี่น้อง ยามนี้ข้าวใหม่ปลามันเด้อค่ะ ปลามันอยากอึดเด้อค่ะ พี่น้องฝนมันบ่ได้ดีปานใดได้ปีนี้ค่ะเฮาตกถึกช่วงเขาเกี่ยวข้าวอะนะอืมบ่ถึงกับใหญ่ค่ะ พี่น้องเขาพอดีจ้ามเฮาหั่นล่ะค่ะเอาปิ้งจ้ามแล้วพี่น้องเอาแบบพื้นบ้านนี่แหละ เตาอันเดิม เตาถ่านเฮาเตาถ่านเตาฟืนส้มผักเสี้ยนยังบ่ได้ออกมาเนาะ
ไปเอา
พุ่นล่ะนี่ตาตำบักหุ่งเหิมบาดนี้
แล้วก็ใส่นั่นพร้อมใส่ผงชูรสนำ
เออ ยายเราว่าปิ้งนี่ก็ใส่ผงชูรสนำได้แล้ว <laughs> หัวซะดอกโอ้มักกินแบบนี้เลยค่ะ ครอบครัวนางน้อยนี่ขังไว้กับว่าให้คุณตาเราลาบ ลาบใส่มะเขือคืนย่างแล้วก็ฝักลาบหั้นนะคะแซ่บเลยค่ะอ่าขนาดย่างลงน้อยเดียวกลิ่นหอม เกลือกับอันนี้คักขนาดเลย ยายย่านมันดิ้นค่ะพี่น้อง ยายเราก็เลย เอาอันนี้เน็กไว้ก่อน อืมกลิ่นเกลือกลิ่นตะถ่านแบบมันผสมกันมันหอมค่ะพี่น้อง หอมแบบสุดๆเลยค่ะมื้อนี้มากินมาแซ่บนำกันนะคะ เด้อปิ้งปลาเข็งนาค่ะปลาเข็งนาอีหลีนะคะบ่ได้แม่นปลาเข็งเลี้ยงนะคะพี่น้อง ของแท้เลยค่ะวันนี้ เริ่มแล้วค่ะพี่น้องหอมหอมแล้วปิ้งก้ามปลาเข็งนาเฮาเด้อ อืม อย่างคักเลย เตาถ่านนี่ เสียงตำบักหุ่งกระดังขึ้นแล้วค่ะพี่น้องตำบักหุ่งเหิมเฮา ตำบักหุ่งเหิมพี่น้องเอ้ย ซื้อแบบเพื่อนซอยค่ะมาใส่พริกแห้งเนาะยายมาเนี่ยใส่มะกอกเม็ดกระถินเห็นบ่คะพี่น้องตำบ้านๆเฮานี่แหละค่ะบ่ได้เลิศหรู เอาแบบแซ่บๆบ้านๆเท่านี้แหละค่ะมื้อนี้ ตอนนี้ก็ยวกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูนี่ อืมแซ่บ ใส่ตอนน้ำได้ค่ะสองตอน
นี่กินไม่เป็น
อืม ลงแล้วพี่น้องเอ้ยเราสิทธิ์เลยได้เรา <laughs> เป็นตะกินบ่คะนี่ แล้วละตำมะฮุ่งเฮามื้อนี้ ค่ะปลาเค็งซุกอะโจ๊กค่ะพี่น้องเอาไปกินน้ำกันมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาเข็งค่ะปลาเข็งนาเฮา ตำมะหุ่งเหิมค่ะพี่น้องใส่ตอนนำส้มผักเสี้ยน ขาดบ่ได้เลยค่ะ อ่อนๆนะคะส้มผักเสี้ยนอันนี้ ปิ้งปลาเข็งกับซ้ำนี่แหละค่ะ อืมหนึ่งข้าวใหม่เฮาบ่แม่นกะยา อันนั้นอบกล้วยคุณตาปิ้งกล้วยเรากล้วยในสวนเรา มากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
มีไข่ด้วย
ไหนไข่เล็กๆ
นี่
มีอยู่
อืมแซ่บๆค่ะมื้อนี้มาเด้อ
ตั้งตำใส่มะกอกเลย